สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วันนี้เวลา 15:21 นาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วงเวียนใหญ่ทรงวางพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ เนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในการนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ของส่วนพระองค์ และของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อแผ่นดินไทย โดยเฉพาะทรงกอบกู้ชาติไทยให้พ้นจากการรุกรานของข้าศึก และทรงรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น ตลอดจนทรงฟื้นฟูประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจ ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม วรรณกรรม และการศึกษา รัฐบาลจึงประกาศให้วันที่ 28 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งตรงกับวันปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์เมื่อปี 2310 ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 พร้อมกับทรงสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นราชธานี โดยทรงครองราชย์เป็นเวลา 15 ปี เสด็จสวรรคตเมื่อปี 2325 ขณะพระชนมพรรษา 48 พรรษาสำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปี 2496 ในสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ด้วยเงินบริจาคของประชาชน ออกแบบและควบคุมการหล่อโดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2497 ต่อมาเวลา 15:43 นาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลงวิซาโล เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลา ในโอกาสพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ ในโอกาสนี้ นางซุนโซทาสภริยาเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทย ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 16:01 น.นายเข็มชัยชุติวงศ์อัยการสูงสุดนำอัยการประจำกองเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ โอกาสนี้นางนิพายิ้มฉายรองอัยการสูงสุดนายวิเชียรสุดรุ่งอธิบดีอัยการสำนักงานคณะกรรมการอัยการและนายศักดาช่วงรังสีเลขานุการอัยการสูงสุดร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่อัยการประจำกองที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณความว่า
ท่านทั้งหลาย ผู้มีหน้าที่เป็นส่วนสำคัญของการอำนวย ความยุติธรรม ให้แก่ประชาชน และระบบยุติธรรม เพื่อความผาสุกของประเทศชาติและประชาชน ก็ควรจะมีกำลังใจ และ มีความกระตือรือร้นที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ ให้ได้ตามภารกิจ ที่ท่านควรจะปฏิบัติ ตลอดจนใช้ ความรู้ และประสบการณ์ ตลอดจน ทัศนคติที่ ดีที่เที่ยงธรรม ในการปฏิบัติหน้าที่ ก็ขอให้ ระลึกถึงคำปฏิญาณ และนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร รุ่นที่ 10 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 17:52 นาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ คณะกรรมการและคณะอนุกรรมการ มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทส.นำคณะผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยนักเรียน ผู้สมควรได้รับพระราชทานทุนรุ่นที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2561 จากทุกจังหวัดรวมทั้งสิ้น 180 คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานทุนการศึกษา พร้อมกับนักเรียนทุนพระราชทานดีเด่นรุ่นที่ 7 และครูดีเด่น ผู้สมควรได้รับการยกย่อง เป็นแบบอย่างที่ดี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติ รวมทั้งนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ 2 ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ตามหลักสูตร 5 ปี และนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ 3 ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ตามหลักสูตร 4 ปี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจบการศึกษา และขอพระราชทานพระราชานุญาต ลาไปประกอบอาชีพการงาน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราชดำรัสความว่าขอขอบใจคณะกรรมการมูลนิธิเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกฝ่ายและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมมือกันปฏิบัติพัฒนางานของมูลนิธิอย่างเต็มกำลังจนงานทุกด้านมีความก้าวหน้าอย่างเด่นชัดเห็นได้จากพัฒนาการของนักเรียนทุนที่มีความรู้ดีมีความประพฤติดีมีผลสำเร็จทางการศึกษาที่ดีและมีความตั้งใจดีที่จะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมขอให้ทุกท่านได้รักษาและช่วยการสืบสานแนวทางดำเนินงานที่ได้ปฏิบัติมาด้วยดีแล้วนี้และขยายผลให้ต่อเนื่องกว้างขวางยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับนักเรียนที่ได้รับทุนทุกคนเมื่อได้รับโอกาสทางการศึกษาสมดังที่ตั้งใจแล้วก็ขอให้ใช้โอกาสอันดีนี้พัฒนาตนเองในทุกๆด้านให้เป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อมด้วยความรู้และความดีมีระเบียบวินัยและความรับผิดชอบต่อหน้าที่ส่วนผู้ที่กำลังจะออกไปประกอบอาชีพการงานไม่ว่าจะเป็นงานใดก็ตามจะต้องศึกษางานนั้นให้เข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วตั้งใจปฏิบัติงานด้วยความรู้ความสามารถและคุณสมบัติที่สร้างสมมาทุกอย่างให้งานที่ทำสำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพหากมีปัญหาข้อขัดข้องเกิดขึ้นซึ่งเป็นปกติของการทำงานก็ขอให้ปฏิบัติแก้ไขด้วยความรู้ความคิดพิจารณาอันสุขุมรอบคอบประกอบด้วยความเข้มแข็งอดทนแต่ละคนจะได้สามารถประกอบกิจการงานให้สำเร็จผลเป็นความดีความเจริญที่แท้ทั้งแก่ตนและส่วนรวมและแก่ชาติบ้านเมือง
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทรงบาทเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2562 วันนี้เวลา 7 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณหน้าอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทรงบาทพระสงฆ์100 รูปซึ่งนิมนต์มาจากวัดปทุมวนารามราชวรวิหารวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารวัดพระยายังและวัดหัวลำโพงเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2562 ร่วมกับผู้บริหารสภากาชาดไทยอาจารย์นิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตลอดจนเจ้าหน้าที่และประชาชน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้เลขาธิการสภากาชาดไทยและผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของขวัญและปฏิทินประจำปี 2562 ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานพรปีใหม่แก่ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยตลอดจนประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อความเป็นสิริมงคล
วันส่งท้ายปีเก่าและ ต้อนรับปีใหม่ ที่เรียกว่า หมาไปหมูมาในคราวนี้ก็อย่างเดิมขออวยพรให้ ทุกๆท่านประสบแต่ ความสุขความเจริญทั้ง อายุวันนะ สุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติมีอะไรอยากได้อะไรก็ได้สมความปรารถนาสมกับที่ได้ ช่วยงานกันมาจน เหนื่อยกันมามาก ตลอดปีนี้ก็มี สิ่งที่ดีที่ เพิ่มขึ้นมาด้วยความช่วยเหลือของ ทุกๆท่าน ก็บุญทั้งหลายนี้ก็ น่าจะสนองตอบทำให้ท่านทุกคนได้รับสิ่งที่น่าพอใจ แล้วก็ มาปีหน้าก็เริ่มกันใหม่ด้วย ปีใหม่ที่สดใส แล้วก็ ปลายปีก็พบกันอีก
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:40 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภาวนาวิสุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดเกตุมดีศรีวรารามอำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครพร้อมด้วยคณะเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพร้อมทั้งถวายและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโคและกระบือเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2561 เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย คณะผู้บริหารบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนและผู้บริหารธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนพร้อมด้วยผู้บริหารบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการดำเนินโครงการโรงเรียนสีเขียวประจำปี 2561 สมทบทุนสร้างศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยปุ้มอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา นายพรชัยจุฑามาศเจ้าหน้าที่งานในพระองค์นักวิชาการเกษตรระดับ 10 โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดกิจกรรมปกปักทรัพยากรกิจกรรมปลูกรักษาทรัพยากรกิจกรรมศูนย์ข้อมูลทรัพยากรกิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรและกิจกรรมพิเศษสนับสนุนการอนุรักษ์ทรัพยากรเพื่อสนับสนุนงบประมาณการดำเนินงานของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริประจำปี 2561 นางสุนันทาลีเลิศพันธ์ประธานบริษัทดอกบัวคู่จำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันวิ่ง 41 ปีดอกบัวคู่มาราธอนประจำปี 2561 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลและสมทบทุนโรงพยาบาลสิรินธรลาดกระบังกรุงเทพมหานคร นางภากมลรัตตเสรีรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะผู้บริหารบริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเนื่องในโอกาสที่บริษัทดำเนินกิจการครบ 23 ปีสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา ต่อจากนั้นเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์จรัญสุวรรณเวลารองประธานมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน.นำคณะผู้แทนประเทศไทยที่กลับจากการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศพุทธศักราช 2561 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการแข่งขันและรับพระราชทานพระราโชวาทเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นแนวทางในการศึกษาต่อ ต่อมาเวลา 14:05 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวชฎารัตน์สิงหเดชากุลผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษานำนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา 2559 ประกอบด้วยทุนการศึกษาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเพื่อการพัฒนาการศึกษาในภูมิภาคเอเชียทุนการศึกษาพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 เพื่อการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคเอเชียและทุนการศึกษานามพระราชทานลุ่มน้ำโขงพิจัยของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสนี้ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียพร้อมด้วยข้าราชการสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย จากนั้นเวลา 15:18 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสำนักงานมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เขตบางนาทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2561 ของมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งมีระเบียบวาระต่างๆอาทิการรับรองรายงานการประชุมสามัญประจำปี 2560 การตรวจเยี่ยมสมาชิกและการดำเนินงานของชมรมสายใจไทย การให้ความช่วยเหลือด้านการแพทย์แก่สมาชิกและตรวจสุขภาพสมาชิกผู้สูงวัย โครงการมือเทียมเพื่อสมาชิกสายใจไทย การดำเนินงานด้านการฝึกอาชีพ การดำเนินงานโครงการจัดสรรที่ดินนิคมเกษตรสวรรคโลก การรายงานด้านการบริหารของมูลนิธิปี 2561 การช่วยเหลือด้านการศึกษาแก่บุตรธิดาสมาชิกสายใจไทย ตลอดจนการพิจารณาแผนงานและประมาณการงบประมาณปี 2562 เป็นต้น
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทอดพระเนตรกิจการด้านกีฬาและการแพทย์ของรัฐกาตาร์และประทานพระวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐกาตาร์เฝ้าโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 เวลา 8:13 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงโดฮารัฐกาตาร์ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 4 ชั่วโมง พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ประทับรถยนต์ที่นั่ง เสด็จไปยังกระทรวงพัฒนาการบริหารแรงงานและกิจการสังคมรัฐกาตาร์ประทานพระวโรกาสให้นายยูซุฟ โมฮัมหมัด อัลออสมัน ฟักครู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาการบริหารแรงงานและกิจการสังคมเฝ้า เพื่อหารือเกี่ยวกับการนำกีฬามาเป็นสื่อกลางพัฒนาเด็กและเยาวชน โดยทรงนำเสนอประสบการณ์ของประเทศไทย ที่นำกีฬามาใช้สนับสนุนป้องกันไม่ให้เด็กและเยาวชน เข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำผิด จึงมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการบ้านกีฬา Bounce Be Good ขึ้น เพื่อให้ความช่วยเหลือเด็กและเยาวชน ที่เคยก้าวพลาดจนต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เน้นการบูรณาการมิติต่างๆ มีการดูแลความเป็นอยู่และสวัสดิการ เพื่อให้เด็กและเยาวชนกลุ่มนี้ไม่หวนกลับไปข้องเกี่ยวกับการกระทำผิดซ้ำอีก ซึ่งแนวทางดังกล่าวสอดคล้องกับแนวคิดที่รัฐกาตาร์กำลังผลักดัน จึงกราบทูลเสนอให้จัดตั้งคณะทำงานร่วมกันระหว่างไทยและกาตาร์เพื่อกำหนดแนวทางและดำเนินการต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน โดยเปิดโอกาสให้ภาคส่วนต่างๆ ได้มีส่วนร่วมดำเนินงานด้วย เวลา 9:09 น.เสด็จไปทอดพระเนตรศูนย์การแพทย์และวิจัยซีดราซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยพระดำริของเชคกาโมซาบินนัสเซอร์ พระชนนีแห่งรัฐกาตาร์โดยทรงดำรงตำแหน่งประธานศูนย์ ศูนย์การแพทย์แห่งนี้เป็นศูนย์ทางวิชาการชั้นนำระดับภูมิภาค พร้อมให้บริการดูแลสุขภาพด้วยมาตรฐานสูงสุดในระดับสากลแก่ชาวกาตาร์และชาวต่างชาติ มีเทคโนโลยีทันสมัย และบุคลากรทางคลินิก และเจ้าหน้าที่ที่สนับสนุนมากถึง 95 สัญชาติ รวมกว่า 4,000 คน ทั้งยังมีความเพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีชั้นนำ ทำให้ทีมผู้เชี่ยวชาญสามารถรักษาโรคที่มีความซับซ้อน และท้าทายสูงได้หลากหลาย นอกจากนั้นยังมีบริการดูแลรักษาสตรีหลังคลอด และผู้ป่วยเด็กโดยเฉพาะ ตลอดจนการศัลยกรรมตกแต่ง และการผ่าตัดฟื้นฟูใบหน้าและกะโหลกศีรษะ เวลา 10 นาฬิกาเสด็จไปทอดพระเนตรแอสปายโซนหรือโดฮาสปอร์ตซิตี้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2546 เพื่อเป็นสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาระดับชาติและนานาชาติ โดยเป็นส่วนหนึ่งของจุดมุ่งหมายที่กาตาร์ต้องการที่จะผลักดันให้ตนเองมีความเป็นเลิศด้านการกีฬาอย่างครบวงจร นอกจากมีพื้นที่ใช้สอยและอุปกรณ์สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาหลากหลายชนิดที่มีความทันสมัยแล้วแอสปายโซนยังเป็นศูนย์การแพทย์กีฬาศูนย์วิจัยด้านการกีฬาและโรงเรียนการกีฬาภายในมีส่วนที่น่าสนใจอาทิฮามัดอควาติกเซ็นเตอร์เป็นอาคารสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐานโอลิมปิกและแอสปายโดมศูนย์กีฬาในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก เวลา 11 นาฬิกาเสด็จไปยังกระทรวงมหาดไทยรัฐกาตาร์ประทานพระวโรกาสให้เชคอับดุลลอฮ์บินนัสเซอร์บินคอลิฟะอัลซานีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐกาตาร์เฝ้า เพื่อหารือเกี่ยวกับการใช้กีฬาแก้ไขปัญหาการกระทำความผิดของเด็กและเยาวชนซึ่งนายกรัฐมนตรีให้ความสนใจในกิจการของสมาคมกีฬา BBG ในพระอุปถัมภ์จุดเด่นคือการใช้กีฬาเป็นสื่อกลางป้องกันไม่ให้เด็กและเยาวชนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการกระทำความผิด ซึ่งสอดคล้องกับประเด็นที่รัฐบาลกาตาร์ให้ความสำคัญ โดยการหารือในวันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นความร่วมมืออันดีระหว่างกาตาร์กับไทยในด้านการปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนจากการกระทำผิด ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญในกรอบความร่วมมือระหว่างกาตาร์และไทย
องคมนตรีเยี่ยมชมกิจกรรมในงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ที่จัดขึ้นเป็นวันที่ 20 วันนี้เวลา 17:12 นาทีนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีไปเยี่ยมชมกิจกรรมภายในงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์โดยหลังจากถวายสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วได้ไปเยี่ยมชมพระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาสน์จำลองที่สร้างโดยกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งเป็นจุดที่ประชาชนนิยมไปถ่ายภาพเป็นที่ระลึก นิทรรศการบ้านรักพลังงานจัดแสดงนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและการให้ความรู้เกี่ยวกับการประหยัดพลังงานนิทรรศการกระบวนพยุหยาตราชลมารคมีการจัดแสดงเรือพระที่นั่งจำลอง4องค์ประกอบด้วยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชและเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ที่สร้างสรรค์ขึ้นอย่างวิจิตรงดงามรวมทั้งเครื่องแบบนายท้ายการแสดงเห่เรือพระราชพิธีโดยกองทัพเรือซึ่งจะจัดแสดงทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ตลอดจนนิทรรศการพระราชกรณียกิจสำคัญในรัชสมัยรัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 8 ซึ่งมีประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแต่งกายด้วยชุดไทยสวยงามไปเที่ยวชมงานด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขและความประทับใจเป็นจำนวนมาก ส่วนที่บริเวณสนามเสือป่ามีร้านจำหน่ายสินค้าและของที่ระลึกในพระบรมวงศานุวงศ์อาทิร้านจิตอาสา 904 ที่นำเสื้อโปโลเสื้อคอกลมกระบอกน้ำจักรยานแก้วมักร่มสายรัดข้อมือบัตรอวยพรและไดอารี่ภาพวาดฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมทั้งขนมและน้ำสมุนไพรมาจำหน่ายนอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสลากการกุศลอุ่นไอรักและกิจกรรมมัจฉาพาโชคเพื่อนำรายได้โดยเสด็จพระราชกุศลในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ อีกทั้งยังมีร้านสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมร้านสมาคมแม่บ้านตำรวจร้านเครือจรงโภคภัณฑ์ร้านสภานิติบัญญัติแห่งชาติและบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่สำหรับการแสดงบริเวณสนามเสือป่าวันนี้เป็นการแสดงชุดสายธารวิถีไทยใต้ร่มจักรีวงศ์โดยวงดุริยางค์สากลกรมศิลปากรซึ่งประชาชนสามารถเข้าเที่ยวชมงานได้จนถึงวันที่ 19 มกราคม 2562
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุล และดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ